สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรครับ ตอนนี้ผมจะมีผักชนิดหนึ่งครับ มาแนะนำครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรครับ หรือที่ใคร รู้จักก็เคยกินมั่งแล้วครับ แต่ว่า แนะนำบางคนที่ยังไม่เคยรู้จักนะครับ ผักชนิดนี้ ชื่อว่า ผักปู่ย่านะครับ ผักปู่ย่า นี่ครับ จะเป็น ออกตามป่านะครับ ออกตามป่าแล้วก็สามารถ ดอกมันสามารถกินได้นะครับนี่ครับเอาดอกมันเหลืองๆนะครับ จะออกดอกประมาณเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาธันวานะครับ ดอกชนิดนี้เอาไว้ กินกับ แกงหน่อไม้นะครับ หรือว่า ยอดอ่อนก็กินได้นะครับ ยอดอ่อน นะครับ แล้วก็ดอกของมันครับสีเหลืองจะมีรสชาติ ออก เปรี้ยวๆหวานๆส้มๆนะครับ แต่อร่อยนะครับ กินกับน้ำพริกก็ได้นะครับ หรือว่ากินกับยำหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้นะครับ สำหรับผักชนิดนี้ครับ ทางภาคเหนือเรียกว่าผักปู่ย่านะครับ แต่ภาคอื่นไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกชนิดใดครับ อันนี้มันออกริมทุ่งนานะครับ ผมมาถ่าย วิดีโอให้ดูครับ เดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์นะครับ ลองดูครับขยายพันธุ์ ซึ่งหา ตามป่าได้ยากแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันเจอ ยาฆ่าหญ้าไปหรือเปล่านะครับ มันจะเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ ครับผักปู่ย่าครับ แนะนำผู้ที่ยังไม่รู้จักนะครับ โอเคครับผม